เออนั่นต้นตะเพียนนี่ทุกคนขอหวยเร็ว เออนั่นซากต้นตะเพียนใต้วัดนี่ทุกคนขอหวยกันเร็ว อ่านั่นมันพระบรมอัฐิของพระกษัตริย์เป็นที่รักของพวกเราทุกคน ทุกคนขอหวยกันเร็ว เข้ามาเร่เข้ามาทะเบียนรถเลขศักดิ์สิทธิ์ป้ายละร้อยหนึ่งป้ายละร้อยหนึ่งอันนี้ป้ายสุดยอดมากป้ายละล้านหนึ่งดูเลขสวยๆดีสิ เอาเงินไปเอาเงินไปเลยเอาเงินค่าเทอมลูกกูไปเลยเอาเงินค่ามหาลัยลูกกูไปเลยเอาเงินภาษีกูไปเลยโอ้เอาป้ายมาจะโยนไปเลยคุณต้องโชคดีแน่ๆเลยทุกคนขอหวยกันเร็วโอ้ อู้น้ำมันเป็นสีน้ำตาลมันต้องเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จากพระอิศวรแน่ๆเลยทุกคนกลับเร็วโอ้โอ้ เจอด่วนหมู่บ้านใกล้บ่อประปาค้นพบน้ำวิเศษเชื่อกันว่ามาจากพระอิศวรประทานมา